นี่แกเป็นใครอ่ะ แกมาที่นี่ได้ไง ฉันคือหุ่นยนต์มาเฝ้าที่นี่ แกสมควรได้รับสิ่งนี้ เอาไหม เดี๋ยวปืนหยิบยากมาก นี่ แรงหัว เอ้ย มัน โอ้ เอาปืนเอาตัวเองเฉยเลย ฉันมีพลังจิต พลังจิตงั้นเหรอ แล้วพันช์แก มือแดงเลย บริการนะเนี่ย แต่ฉันแค่บริการนะ แกไม่รู้แล้วสินะว่าฉันนั้นจะพันช์แกให้ตายไปเลย โอ้ แขนได้ขาดแล้วเหรอเนี่ย แขนที่มันอ่อนมาก แกเตรียมตัว ดีเรากำจัดบอสไฟตัวแรกไปได้แล้วเนี่ย โอ้โชคดีจังเลย โชคดี โชคดีจังเลย โชคดีจังเลย เย้ โชคดีถึงกับต้องนอน นี่แกเป็นใครอ่ะ อะไร อะไร นี่ ความจริงฉันก็แค่ เพื่อนของเจ้าฆาตกรคนนั้นไงล่ะ แต่ว่าจะใกล้ตายแล้วสินะ นี่แกใช่เพื่อนเจ้าฆาตกรตัวคนนั้นใช่ไหม ไม่ครับอีกละ ดีแล้วเนี่ย มันแค่โฆษณาสั้นๆ ใช่แกสมควรที่จะโดนรับสิ่งนี้ โอ้ ฆาตกรโดนกำจัดแล้ว ห้องนี้น่าจะมียาฮิวอยู่นะ วันนี้ยาฮิว ปักฉันเลยยาฮิว ยาฮิวบอกให้ปักฉันเลย โอเค ดีแล้วเนี่ย เราเป็นแค่คนมาที่นี่ ไม่ใช่พวกกาด เจ้าพวกกาดพวกนี้ก็ตายกันหมดแล้ว แต่แค่เราอันเนี้ย นี่ฉันใส่ชุดแล้วสินะ ฉันใส่หมวกนี้เลยกัน นี่ใส่หมวกสองชั้น โอ๊ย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 ขาฉัน ชุดเกาะ ไปเลยโดดลงน้ำไปเลย โดดลงน้ำไปเลย ว่ายน้ำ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  ว่ายน้ำไปแล้วว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำไปแล้วโอ้ขาใครเนี่ย โอ้ศพเต็มเลย ว่ายน้ำ ขึ้นมาพักหายใจกัน ดำน้ำต่อโอ้ยวัน นี่เก็บใครเนี่ย ช่วยด้วย ฉันยังไม่อยากตายตอนนี้ถึงแกเราจะตายแล้วนะ จะส่งคอนายด้วยกันต่อย โหดูตัวแดง ชีวิตน้ำนี่ไม่ได้นาน ตรงนี้ไปแล้วไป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  พักหายใจก่อนไปเลย เดินดิ่งไปเลย ไป รีบไปแล้ว โอ้ตัวนี้ตัวแดงอะตัวแดง นี่ตัวฉันแดงแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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 ตัวแดงตัวแดงอันนี้ตัวแดงของจริงแล้วตัวแดงตัวแดงแล้วตัวแดงตัวแดง ตัวน้ำเปื้อนเลือดแล้วตัวน้ำเปื้อนเลือดแล้ว น้ำเปื้อนเลือดแล้ว นี่ฉัน รอดแล้วใช่ไหม แกไม่มีวันรอดหรอก ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มันนี่จะถึงเกาะเอ้ย น้ำมันเกาะ น้ำมันอีกที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ โอ้ ถึงแล้ว ฉันถึงแล้ว ถึงแล้ว ในที่สุด ฉันก็ถึงแล้ว
พี่เอกเคยเล่นเกมอยู่แล้วเคยแพ้เพราะเครื่องค้างเครื่องกระตุก
เอาอีกแล้ว ได้แก แล้ว พวกเรา ฉันรอดแล้ว ฉันละ โอ้ แกไม่รอดหรอก ดูนี่ซะก่อนพวกเรามี ปืนโอ้ยมัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย วิญญาณที่ไหนมาช่วยฉันเนี่ย แต่ฉันก็ ตายอยู่ดี จบซีรีส์สระน้ำกินคน ใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปดาวน์โหลดแล้วกันนะ ไปที่อันดับเกมเลยแอปเป็นรูปเกมแบบนี้เนาะแป๊บนึงนะ สำหรับใครอยากดาวน์โหลดเกมนี้เนาะรูปปกหน้าเกมมันอย่างนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย